สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปนี้นะฮะก็อยู่บน Twitter บน Android นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งค่าเปลี่ยนเจ้า Twitter ของเราเนี่ยให้มันเป็นภาษาไทยนะครับอย่างที่ตอนนี้เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับวิธีการเปลี่ยนนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆกดออกจาก Twitter ออกมาก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของการตั้งค่าบนมือถือเราเลยหรือที่เป็นรูปฟันเฟือง Setting ตรงนี้นะครับ กดลงไป1ที จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อนหานะครับคำว่า Language and Input ตรงนี้นะครับ แต่ละเครื่องอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่คำมันจะคล้ายๆกันนะครับ ของผมเนี่ยจะซ่อนอยู่ในเมนูนี้นะครับกดลงไป1ที และก็กดไปที่ Language and Input ตรงนี้เลยครับผม จากนั้นนะครับในส่วนของ Language ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงให้เพื่อนๆน่ะ จิ้มลงไปครับ สำหรับของใครนะครับที่ยังไม่มีภาษาไทยอยู่แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกด add language ไปครับผม แล้วก็ไปเลือกภาษาไทยนะครับให้ลองเลื่อนหาดูจากนั้นก็กดจิ้มไปที่ภาษาไทยนะครับ และมันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผมมี2ภาษาอังกฤษกับไทยให้เพื่อนๆกดลากภาษาไทยนะครับให้ขึ้นไปอยู่เป็นอันแรกแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม Apply ฟ้าๆตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็รอมันเปลี่ยนสักครู่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ภาษาบนเครื่องมือถือของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กด back ออกมาเลยครับผม จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ไปเปิดเจ้า Twitter ขึ้นมาได้เลย และในเมนูตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคก็ลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ